อะไรอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรนูผู้ไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขงนะครับ ขณะนี้ผู้ชมกำลังอยู่กับผม แอดมินบ่าวนิกจากเพจสกลนครซิตี้อยู่นะครับ อยู่ที่บริเวณริมฝั่งโขงอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับพี่น้องเฮาพาพี่น้องชาวสกลนครแล้วแก่สมาชิกเพจสกลนครซิตี้จากทั่วโลก มาเบิ่งงานไหลเรือไฟที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งหลังจากที่เฮาไปเบิ่งจุดที่เพิ่นจุดเรือไฟกันแล้วนะครับ บริเวณอยู่หน้าวัด เอ่อท้องหนองแสงนะครับหน้าวัดคริสต์นะครับเมื่อนี้ตอนนี้เฮาอยู่ริมแม่น้ำโขงนครพนม บริเวณใกล้ๆกับลานพญาศรีสัตนคราชนะครับ มาเบิ่งความสวยงามของเรือไฟ ซึ่งตอนนี้เหลือ สอง ขบวนสุดท้าย นั่นก็คือเรือไฟที่กำลังเห็นอยู่ในตอนนี้ครับพี่น้องเป็นเรือไฟจากอำเภอเรนูนครถิ่นนี้ช่างมีมนต์คลัง ดื้อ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 ลืมแล้ว <laughs> นะครับ เอาเอาไปเบิ่งเลยครับ เรือไฟของอำเภอเรนูนครนะครับ ซึ่งจะส่งประกวดในประเภทเรือไฟสวยงามนะครับ นี่แหละครับกะลำใหญ่เบ้อเร่อนะครับ สวยงามมากนะครับ ปีนี้มีแต่เรือลำสวยๆของนครซิตี้ตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินพร้อมนะครับ โอ้ กะคันมีโอกาสเฮาก็สิได้มาถ่ายทอดความสวยงามของวัฒนธรรม พี่น้องชาวได้รับชมนะครับ ปีที่แล้วเฮาก็มา แต่ว่าเฮาถ่ายทอดสดบ่ได้ เพราะว่าบ่มีสัญญาณสำหรับปีนี้เองนะครับสำหรับ ขึ้นทรูนะครับ สัญญาณก็ใครเนี่ยอยู่นะครับ พี่น้องครับก็ต้องขอขอบพระคุณทรูที่ไม่ได้สนับสนุนนะครับ จ่ายเงินเองนะครับสำหรับงวดนี้ <laughs> แกะสำหรับประเพณีไหลเรือไฟของชาวนครพนมเพิ่นกระจัดมาโดนเติบแล้วครับพี่น้องครับ และก็เป็นประเพณีว่ายิ่งใหญ่อลังการซึ่งกะได้รับชื่อเสียงในระดับประเทศนะครับ คนสกลนครเองนี่กะหลังจากแล้วงานบุญพระศาสตร์เพิงของเฮาที่เฮาสิมีการแห่ก่อนมื้อออกพรรษาทุกๆปีนะครับมื้อออกพรรษาครับ ริมโขงนครพนม มาเบิ่งไหลเรือไฟนครพนม หรือบางคนนะครับก็สิอาจสิมีโอกาสได้ไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคอยู่ทางจังหวัดบึงกาฬและก็จังหวัดหนองคายนะครับเนาะในรายการให้ได้บุญสุผู้สุคนนะครับเมื่อนี้เราก็รับบุญกันในบุญใหญ่บุญออกพรรษา สิบห้าค่ำเดือน สิบเอ็ด ครับพี่น้อง ใครที่กำลังรับชมรับฟังตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็ทักทายแอดมินเพจมาได้เด้อครับพี่น้องเด้อภาพเสียงชัดเจนหรือบ่นะครับ รับชมจากทางใดนะครับทักทายกันเข้ามานะครับ
แม่ หนูนึกว่าคนนั้นยายพรเลยนะ หนูนึกว่าคนนั้นยายพร อะไรจะไป
เรือไฟลำนี้ก็คือสี ใช้ดวงไฟหลายคือกันครับน่าสีหลายก็หมื่นห้านะครับสำหรับเรือไฟแต่ละลำก็อย่างที่ผมเคยสัมภาษณ์ให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบแล้วนะครับว่าสิมีสมาชิกเพิ่นเป็นอันกรรมการอยู่ทางเทิงเรือไฟนี้ลำนึงนี่บ่ต่ำกว่า เจ็ดสิบแปดสิบ คนนะครับเรือลำใหญ่ๆมีอยู่ร้อยซาวคนนะครับที่คอยควบคุมความสวยงามของดวงไฟนะครับอะไรมอดลงก็ต้องเอามาจุดให้ได้ความสวยงาม ให้ท่านผู้ชมให้ท่านคณะกรรมการได้ตัดสินนะครับซึ่งมื้อนี้ก็เป็นการไหลเรือไฟในประเภทสวยงามนะพี่น้องเนาะก่อนหน้านี้ก็มีการไหลเรือไฟในประเภทสร้างสรรค์ไปแล้วและอำเภอนาแก่ครับก็ได้รางวัลชนะเลิศไปนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องไทยนาแก่นะครับกะ ไทยนาแก่นี่ก็ไม่ได้แม่นไทยอื่นไทยไก่จากไทยสกลนครเฮาได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าลูกหลานเพื่อน ไม่ต้องไลฟ์หรอกพี่เดี๋ยวก็นี่ที่ไปบินเหอะ ฮะ อะไรนะ โอเค กลับมาใหม่อีกทีนึงครับพี่น้องเมื่อกี้นี้สัญญาณถ่ายทอดสดบดีนะครับก็ต้องขอกราบขออภัยสำหรับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้นะครับมื้อนี้ก็คือสีวุ่นวายกันหลายแน่นะครับในจังหวัดสกลนครเฮาเพราะว่ามื้อนี้ก่อนที่ผมสิมาฮอดนครพนมนะครับได้รับแจ้งข่าวด่วนมานะครับจากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครและก็คณะ กลุ่มผู้จัดงานพระราชทานปริญญานะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อนกะในพระราชทานกำหนดการที่สี่พระราชทานปริญญาบัตรให้กับผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากสถาบันและก็มหาวิทยาลัยราชภัฏในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาแล้วเรียบร้อยนะครับปีนี้นะครับพระราชทานให้กับผู้ที่สำเร็จการศึกษาเมื่อปีห้าเก้าถึงหกสิบนะครับในระหว่างวันที่สิบห้าฮอตวันที่สามตุลาคม ที่สิฮอตนี้อีกสองอาทิตย์นะครับในรายการให้พี่น้องได้เตรียมตัวได้อันลูกหลานไผ่ที่สีหับปริญญานะครับปีที่แล้วเพื่อว่าสิได้หับแต่เพื่อนก็ถึกเลื่อนออกไปก่อนนะครับให้เตรียมตัวรับในอีกสองอาทิตย์ที่สี่ฮอตนี้นะครับให้ติดตามข่าวสารให้จบเจือนะครับเอาตอนนี้ครับมาสู่บรรยากาศของงานประเพณีไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้องครับเรือไฟลำนี้ความสูงก็คือสิบต่ำกว่าสามห้าสามแปดเมตรกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งในปีนี้เพิ่นก็มีการกำหนดในความสูงว่าห้ามเกินเท่าใดเท่าใดเพราะว่าปีที่แล้วแล้วมาปีที่ผ่านมานี่เรือไฟเพิ่นลำใหญ่สูงอหลีห้าสิบหกสิบเมตรนะครับลมมามันก็เลยเอฟนะครับมันโงยลงเบิดเพิ่นก็เลยต้องเห็ดใหม่ปีนี้เพิ่นก็เลยประกาศให้เห็ดบ่เกินสามสิบเมตรนะครับ เป็น กติกาของเพิ่นนะครับเฮากับเอาถาบึงเพราะว่าผมเคยมาในบางปีนี่โอ้ยสูงกว่านี้เกือบฮอดสองเท่านะครับพี่น้องมักใหญ่หนึ่งนะครับแต่อันนี้ก็ยังงามคือเก่าเพราะว่า เฮากะเพิ่มความวิจิตรงดงามของลวดที่อยู่ในโตเรือไฟ